พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง เดิมที่สุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ ลวรัฐ ของอาณาจักรของบนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวเมาะตะมะกับเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลางประเทศลาว โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถมเป็นผู้ปกครองและดูแลกิจการภายในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย พ่อขุนผาเมืองหรือพญาผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราชเมื่อครั้งเขมรปกครองเมืองสุโขทัย สถาปนาพ่อขุนผาเมืองให้เป็นเจ้าประเทศราช ประทานนามตามยศเขมรว่ากระมอนเตงอัญศรีอินทรปตินทราทิต และพระราชทานพระราชธิดาทรงนามว่าสิขรมหาเทวี ให้เป็นชายา ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ขับไล่ขอมที่ก่อการจลาจลวุ่นวายให้ออกไปจากเมืองสุโขทัย แต่พระองค์ไม่ทรงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สุโขทัยต่อจากพระราชบิดา หากแต่ทรงมอบราชสมบัติพระนามพระแสงขรรค์ชัยศรีเครื่องแสดงสิทธิอำนาจให้แก่พ่อขุนบางกลางหาวแทน เหตุเพราะทรงมีความใกล้ชิดกับทางราชสำนักขอม และมีพระชายาพระราชทานเป็นพระราชธิดาในกษัตริย์ขอม พ่อขุนผาเมืองมีน้องสาวชื่อนางเสือง พระมเหสีให้พ่อขุนบางกลางหาว ต่อมาเฉลิมพระนามเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนผาเมืองทรงเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงอยู่ในสถานะองค์รัชทายาทแห่งราชอาณาจักร และได้เสด็จไปครองอยู่เมืองราช ซึ่งเป็นเมืองอยู่ทางด้านตะวันออกของเฉลียง ในลุ่มแม่น้ำน่าน คนในชั้นหลังยังปรากฏเรียกเมืองราชเก่าฮั่น สืบมาไม่นานก่อนการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ปิดกั้นลำแม่น้ำน่าน นอกจากนั้นยังปรากฏหลักฐานในนิทานโบราณคดี ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ทรงสันนิษฐานว่า เหตุจะเกิดเมืองหล่มเก่า เห็นจะเป็นด้วยพวกราษฎรที่หลบหนีภัยอันตรายในประเทศล้านช้างมาตั้งซ่องมั่วสุมกันอยู่ก่อน แต่เป็นที่ดินดีมีน้ำบริบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกทำเรือกทำสวนไร่นาและเลี้ยงโคกระบือ จึงมีพวกตามมาอยู่มากขึ้นโดยลำดับจนเป็นเมือง แต่เป็นเมืองมาครั้งสุโขทัยมีปรากฏในจารึกพ่อขุนรามคำแหงว่าเมืองลุ่มต่อมาภายหลังมาเรียกว่าเมืองหล่ม และยังเป็นอีกท่านที่กอบกู้แผ่นดินเอาไว้ เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคต ขอมสบาดโขลลำพง ซึ่งเป็นตรวจราชการจากลวรัฐเข้าทำการยึดอำนาจการปกครองสุโขทัย จึงส่งผลให้พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองราช และพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ตัดสินพระทัยยึดดินแดนคืน การชิงเอาอำนาจจากผู้ครองเดิมคือ อาณาจักรขอม เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อ แปดสิบเอ็ด และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นรัฐอิสระโดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใด จากนั้นพ่อขุนผาเมืองก็กลับยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาวปกครองพร้อมทั้งพระแสงขันชัยศรี และพระนามกมลเตงอัญญศรีอินทรบดินทราทิตย์ ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงพระราชทานให้พ่อขุนผาเมืองก่อนหน้านี้ โดยคาดว่าเหตุผลคือพ่อขุนผาเมืองมีพระนางสิขรเทวีพระมเหสีราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งพระองค์เกรงว่าชาวสุโขทัยจะไม่ยอมรับแต่ก็กลัวว่าทางขอมจะไม่ไว้ใจ จึงมอบพระนามพระราชทานและพระแสงขันชัยศรีขึ้นบรมราชาภิเษกพ่อขุนผาเมือง ให้เป็นกษัตริย์เพื่อเป็นการตบตาราชสำนักของ ตามพงศาวดารและคัมภีร์ชินกาลมาลิปกรณ์ได้กล่าวไว้ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระนามเต็มคือกัมมรเตงอัญญศรีอินทราบดินทราทิตย์ พระนามเดิมพ่อขุนบางกลางหาวไม่ใช่กลางเท้า ทรงเป็นปฐมวงศ์ราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัย ครองราชสมบัติตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง สามสิบ ปี คำนวณศักราชจากคัมภีร์สุริยาตตามข้อเสนอของสประเสริฐณนครและพันเอกพิเศษเอื้อนมนเทียนทอง เมื่อจุลศักราช ห้าร้อยสามสิบหก พระเจ้าสุริยราชาซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าปทุมสุริวงศ์ ได้ทรงตกแต่งซ่อมแซมแปลงเมืองพิจิตรปราการกำแพงเพชรขึ้นใหม่ครองราชสมบัติต่อไป มีพระอัครมเหสีทรงพระนามว่าสิริสุทธาราชเทวี มีพระราชโอรสองค์หนึ่งด้วยพระอัครมเหสีทรงพระนามว่าจันทกุมารพระเจ้าสุริยราชา เมื่อแรกได้ราชสมบัติพระชนได้ยี่สิบพรรษา อยู่ในราชสมบัติยี่สิบแปดปีเสด็จสวรรคตพระชนได้สี่สิบเจ็ดพรรษา พระองค์ประสูติวันจันทร์จุลศักราชห้าร้อยเจ็ดสิบพระจันทกุมารราชโอรสได้ขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่าพระเจ้าจันทราชา และตามพระราชพงศาวดารโยนกหน้าแปดสิบวรรคสองกล่าวไว้ว่า ยังมีข้อความในหนังสือชินกาลมาลินีกล่าวถึงมูลประวัติของพระเจ้าโรจนาราช ผู้ได้พระพุทธสิหิงมาจากศรีธรรมนครนั้นว่าบุรุษผู้หนึ่งหลงป่าที่บริเวณบ้านควนคามเข้าใจว่าบ้านควนริมเมืองเทพนคร และได้พบนางเทพธิดาแปลงเป็นมนุษย์สาวชาวบ้านเมืองคนที มาร่วมสมัครพระสังวาสเกิดบุตรได้มาเป็นเจ้ากรุงสุโขทัยทรงนามว่าโรจราช ประวัติพระองค์ท่านจากคัมภีร์ชินกาลมาลิปกรณ์หน้า หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบสาม ตอนหนึ่งกล่าวถึงการประสูติของพระองค์ ได้ยินว่าที่บ้านโค บ้านโคนจังหวัดกำแพงเพชร ในปัจจุบัน ยังมีชายคนหนึ่ง จันทราชา รูปงามมีกำลังมาก ท่องเที่ยวอยู่ในป่า มีนางเทพธิดาองค์หนึ่ง สาวชาวบ้านเมืองคนที เห็นชายคนนั้นแล้วใคร่ร่วมสังวาสด้วย จึงแสดงมารยาหญิง ชายคนนั้นก็ร่วมสังวาสกับนางเทพธิดาองค์นั้น เนื่องจากการร่วมสังวาสของทั้งสองคนนั้น จึงเกิดบุตรชายคนหนึ่ง และบุตรชายคนนั้นมีกำลังมาก รูปงาม เพราะฉะนั้นชาวบ้านทั้งปวงจึงพร้อมใจกันทำราชาภิเษกบุตรชายคนนั้น บุตรชายซึ่งครองราชสมบัติในเมืองสุโขทัยนั้น ปรากฏพระนามในครั้งนั้นว่าโรจราช ภายหลังปรากฏพระนามว่าพระเจ้าล่วง พระนาม บางกลางหาว พ่อขุนบางกลางหาว พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระร่วง พระอินทราชา อรุณราช สายรังคราชหรือสายรังคราชา สายนรงคราช รังคราชหรือสุรังคราช พระร่วงหรือโรจนาราช สำหรับพระนามแรกคือพ่อขุนบางกลางหาวนั้นเป็นพระนามดั้งเดิมเมื่อครั้งเป็นเจ้าเมืองบางอย่าง เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าพ่อขุนบางกลางหาวเป็นพระนามสมัยเป็นเจ้าเมืองบางยางโดยแท้จริง พระนามที่สองนั้นเป็นพระนามแบบทางการตามอย่างราชประเพณีของ เป็นพระนามทรงใช้เมื่อเข้ารับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พระนามศรีอินทราทิตย์มีกล่าวไว้อยู่ในศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุมว่าศรีอินทรปฏินทราทิตยะ ซึ่งเป็นพระนามเกียรติยศที่พระเจ้าแผ่นดินของแต่โบราณสถาปนาให้แก่พ่อขุนผาเมือง องค์รัชทายาทผู้ครองเฉลียงสุโขทัยในราชวงศ์ศรีนาวนำถม ต่อมาภายหลังพ่อขุนผาเมืองทรงยกให้แก่พระสหายพ่อขุนบางกลางหาวแทน ศรีอินทราทิตย์มีพระราชโอรสและพระธิดารวมห้าพระองค์ได้แก่ หนึ่ง พระราชโอรสองค์โตไม่ปรากฏนามเสียชีวิตตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ สอง พ่อขุนบานเมือง สาม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระนามขณะที่ยังทรงพระเยาว์ไม่ปรากฏ สี่ พระธิดาไม่ปรากฏนาม ห้า พระธิดาไม่ปรากฏนาม สถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีส่งผลให้ราชวงศ์พระร่วงเข้ามามีอิทธิพลในเขตนครสุโขทัยเพิ่มมากขึ้น และได้แผ่ขยายดินแดนกว้างขวางมากออกไป แต่เขตแดนเมืองสลุงสองแควก็ยังคงเป็นฐานกำลังของราชวงศ์ศรีนาวนำถุมอยู่ ในกลางรัชสมัยทรงมีสงครามกับขุนสามชน เจ้าเมืองชอด ทรงชนช้างกับขุนสามชน แต่ไพร่พลของพระองค์ได้เตลิดหนี ดังคำในศิลาจารึกว่า ไพร่ฟ้าหน้าใส พ่อกูหนียอย่ายไพร่จอแจ้น ขณะนั้นพระโอรสองค์เล็ก รามราช มีพระปรีชาสามารถได้ขับช้างแซงขึ้นไปชนช้างชนะขุนสามชน ภายหลังจึงทรงเฉลิมพระนามพระโอรสว่ารามคำแหง ในยุคประวัติศาสตร์ชาตินิยมมีคติหนึ่งที่เชื่อกันว่า พระองค์ทรงเป็นผู้นำชาวสยามต่อสู้กับอิทธิพลของในสุวรรณภูมิ ทรงได้ชัยชนะและประกาศอิสรภาพตั้งราชอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย แต่ภายหลังคติดังกล่าวได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง เพราะพระองค์ไม่ได้เป็นปฐมกษัตริย์ อีกทั้งยังมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมครองสุโขทัยอยู่ก่อนแล้ว จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดเชื่อได้ว่าเมืองคนทีโบราณ หรือตำบลคนที จังหวัดกำแพงเพชรในปัจจุบันนั้น อยู่ในอาณาจักรสุโขทัย เนื่องจากพระเจ้าสุริยราชา พระอัยกาของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ครองราชสมบัติที่เมืองพิจิตรปราการ เมืองกำแพงเพชรปัจจุบัน หลังจากนั้นก็เสด็จสวรรคต และต่อมาพระจันทกุมาร ราชโอรส พระเจ้าจันทราชาพระราชบิดาของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อ ระหว่างนี้เกิดปาฏิหาริย์หลายสิ่งมากมาย จนกระทั่งได้มเหสีเป็นเชื้อชาตินางนาคกุมารี และมีพระราชโอรสคือ พระร่วง พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเอง เพราะอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าเชื่อถือคือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หรือพระนามเต็มกมรเตงอัญญศรีอินทรบดินทราทิตย์ ชินการมาลีปกรณ์ว่าบ้านเดิมของพระองค์อยู่ที่บ้านโคนในจังหวัดกำแพงเพชร พระองค์ทรงนำชนชาติไทยต่อสู้กับชนชาติขอม ซึ่งเป็นใหญ่อยู่ในสุวรรณภูมิ อันเป็นที่ตั้งของประเทศไทย ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงกรุงสุโขทัยด้วย ทรงได้ชัยชนะขอม และประกาศอิสรภาพตั้งราชอาณาจักรสุโขทัย ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรก และเป็นต้นราชวงศ์พระร่วง เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ บริเวณเนินหนองปูหมู่ที่เจ็ด ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทยกำเนิดขึ้นก่อนกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พ่อขุนบางกลางหาวได้อพยพจากภาคเหนือมาอยู่ที่เมืองบางยาง ได้ซ่องสุมไพร่พลต่อสู้กับกลุ่มชนที่อยู่เดิม การต่อสู้ได้รุกไล่กันไปจนถึงเขาช้างล้วง จนได้ชัยชนะ พ่อขุนบางกลางหาว ได้ใช้ผ้าคาดเอวผูกกับไม้ไผ่ปักไว้บนเขา ให้ชาวบ้านได้เห็นว่าได้รับชัยชนะแล้ว ต่อมาพ่อขุนบางกลางหาว กับพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ยกทัพไปตีเมืองสุโขทัยจากขอมได้สำเร็จ และได้ปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์แห่งชาติไทย ต่อมาชาวอำเภอนครไทยได้ร่วมกันจัดงานเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่าน เรียกว่างานประเพณีปักธงชัย ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยความสำคัญของอำเภอนครไทย อดีตเมืองบางยาง ทำให้ปัจจุบันทางอำเภอนครไทยได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนบางกลางหาวขึ้น พระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ มีเนื้อที่ สี่สิบ ไร่เศษ ตั้งอยู่บริเวณเนินหนองปูหมู่ที่เจ็ด บ้านคลองจิก เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สักการะตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน อนุสาวรีย์พ่อขุนบางกลางหาว พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่ในวัดกลางในตัวอำเภอนครไทย มีความเชื่อกันว่าที่นี่เคยเป็นเมืองบางยาง ซึ่งเคยปกครองโดยกษัตริย์องค์นี้มาก่อน ด้านหลังอนุสาวรีย์ยังมีต้นจำปาขาว อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ และยังออกดอกให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมอยู่จนทุกวันนี้ นอกจากนี้ที่อำเภอนครไทยยังมีประเพณีปักธงชัยบนยอดเขาช้างล้วง ในช่วงวันลอยกระทงอีกด้วย